เอาละครับครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้เจอเจอกับช่างบอยอีกแล้ว วันนี้ช่างบอยจะมาบูรณะคุณปู่นะครับนี่ คุณปู่ วิมานแอร์ สามพัน btu นะครับ รุ่นคุณปู่ตัวเนี้ย ตัวนี้จะเป็นรุ่นแรกเลยนะครับเนี่ย รุ่นแรกเลยนะครับ ที่เป็นหน้าจอ ภาษาจีนนะครับ นี่รุ่นแรกนะครับตัวนี้ ลูกค้าบอกว่า ไม่เย็น แต่เปิดติดแต่ไม่เย็นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวเรามาแกะดูพร้อมกันนะครับ ว่ามันเป็นอะไร เดี๋ยวให้ดู รอบๆก่อนนะครับ นี่ ให้ดูรอบๆก่อน นี่ครับ ตัวนี้เป็นรุ่นคุณปู่ช่างลูกค้าบอกให้บูรณะให้หน่อย ทำไงก็ได้ให้มันเย็นเขาว่าอย่างนั้นนี่ครับ ดูข้างใน <laughs> เห็นไหมครับ เต็มเลยครับข้างใน บอก โอ้ไม่เคยล้างเลยครับเนี่ยสี่ห้าปีนะครับ รุ่นคุณปู่ตัวนี้ นี่ นี่ครับให้ดู ดูที่แผงคอยเย็นนะครับ ตันเต็กเลยครับเห็นไหมครับ แผงคอยร้อนขอไปแผงคอยร้อนนะครับ ตันเต็กเลยมาเดี๋ยวเรามาแกะดู เดี๋ยวก่อนเราจะแกะเราต้องเปิดดูก่อนนะครับ ว่า แอร์ลูกค้า ทำงานยังไงนะครับ เดี๋ยวช่างบอยไปหาปลั๊กก่อน นี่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  เจอละ นี่ครับ รุ่นนี้เป็นปลั๊กอันนี้นะครับ ต้องหาเสียบแบบนี้ ถ้าไม่งั้นจะเสียบกับปลั๊กเราไม่ได้นะครับเนี่ย นี่ แล้วก็เอาเสียบเข้านี้ นะ อ่ะติดอยู่นะ ติดอยู่นะ ติดอยู่นะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราเปิด เดี๋ยวรอเครื่องเขาเซตแป๊บหนึ่ง ไม่ใช่เปิดปุ๊บระเบิดตุ้มนะลูกค้า <laughs> โอเคอ่ะเดี๋ยวลองเปิดดู อ่ะติดอยู่นะ ลูกค้าบอกเอาออกมาจากกุไม่เคยเปิดไม่เคยอะไรเลย บอกช่างบอยบูรณะให้หน่อย เช็คทุกอย่าง เก้าแอมป์ นี่ครับเก้าแอมป์ลูกสูบติด เดี๋ยวตัดนะครับเนี่ย แอร์ไม่เย็นนะครับ แปดแอมป์นั่นคอมหยุดแล้ว นี่ครับเหลือ ศูนย์จุดสอง คอมสตาร์ทไม่ออกนะครับอันหนึ่งอาการละ โอเคหนึ่งอาการคอมสตาร์ทไม่ออกนะครับ ความเย็นไม่มีแต่ว่าตรงนี้เป็นคูนะนี่คูเป็นสีเขียวไม่กระพริบ แต่ว่าคอมไม่ทำงานเสียงคอมดังอืดแล้วก็ตัดไป โอเคครับมาเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันก่อนว่าเป็นยังไง นี่ครับข้างในก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดู ข้างในกันนะครับว่าเป็นยังไง นี่ครับเปิดออกมาก็อย่างว่าแหละเก่าเก็บครับพอถึงหน้าร้อนเอาออกมาใช้ ก็ต้องเสียต้องอะไรเป็นธรรมดานะครับ โอเคครับ มาเดี๋ยวเรามาแกะดูกัน เดี๋ยวดึงปลั๊กก่อน เดี๋ยวไฟช็อต นี่ครับ แล้วก็ตบลงแบบนี้ นี่ นี่ด้านหลังนะครับ ดูด้านในครับ เป็นยังไง โอ้นี่ครับ สุดยอด งานเข้าอีกแล้วครับช่างบอย งานล้างชุดใหญ่ นี่ครับ ประมาณนี้ มา เดี๋ยวเรามาดูข้างหน้า เราดูข้างหน้ากัน อันนี้ช่างบอยถอดน็อตไปหมดแล้วนะ เพื่อความไว นี่ครับ ประมาณนี้เลย โอ้โห ไม่ใช่ปัญหานะครับ อันนี้ล้างได้ แต่ว่าตอนนี้คอมมันมีปัญหาอยู่ คอมมันไม่เดินนะครับ คอมมันไม่ยอมสตาร์ท นี่ครับ ประมาณนี้ ยกหัวออก นี่ครับ ชำแหละให้ดูเลยครับ ทีละชิ้นละชิ้นเลย มา มาดูฝั่งนี้ อ่า นี่ครับที่ช่างบอยบอกคอยร้อนตัน นี่ครับ อันนี้ตันจริงนะครับ ไม่ได้ตันเล่นๆ ตันจริงๆนะครับนี่ โห ดูฝั่งคอยเย็นบ้าง ดูฝั่งคอยเย็น หมุนกัน อ่า ดูฝั่งคอยเย็น นี่ครับ ฝั่งคอยเย็น นี่ครับ ตันแบบนี้ไม่ใช่ปัญหานะครับ เดี๋ยวเจอน้ำยาช่างบอยไปเนี่ย ขาวโบ๊ะ นี่ครับ เป็นสีแบบนี้เลย ถ้าเจอน้ำยาช่างบอยไปนะ นี่ครับ ประมาณนี้ นี่ ต้องดูว่าเป็นอะไรคอมสตาร์ทไม่ออก แคปเสียหรือเปล่า ต้องวัดแคปดูก่อนนะครับ เพราะว่ามันเข้าขึ้น เก้าแอมป์ โอเคครับ ก็ใครสนใจซ่อมแอร์กับช่างบอยนะครับ ติดต่อมาได้เลย ศูนย์ เก้า สี่ แปด เจ็ด เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า ลอง add ไลน์เบอร์นี้ก็ได้นะครับ ช่างบอยลบเพื่อนออกไปมั่งแล้ว ลอง add ดูนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ แปด เจ็ด เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า นะครับ ช่างบอยลบเพื่อนออกไปมั่งแล้ว เพื่อนเก่าๆที่ว่านานๆเมื่อประมาณ ห้าหก ปีที่แล้ว ช่างบอยได้ลบออกแล้ว ลอง add ดูนะครับ นี่ โอ้โห แจ่มจันครับ อันนี้ เรียบร้อยไป เดี๋ยวช่างบอยไปแกะก่อน โอเคครับ ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อรับชมคลิปต่อไป ใครสนใจนะครับ ติดต่อช่างบอยได้เลย ศูนย์ เก้า เก้า ไอ้ ศูนย์ เก้า สี่ แปด เจ็ด เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า นะครับ โอเคครับ ก็จบไปกับบูรณะคุณปู่วิมานแอร์นะครับ นี่